สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่องถอนเงินแสนนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาบอกหวยฮานอยนะคะ เป็นแนวทางนะคะเหมือนเดิมนะคะ ของวันที่ สิบสามทับสี่ นะคะ พศสองห้าหกสี่นะคะ ก่อนจะไปนะคะเราก็ไปดูผลของวันที่ สิบสอง ก่อนนะคะ ผลของวันที่ สิบสอง เลขที่ออก สี่ศูนย์แปด นะคะ ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง แปดสอง นะคะ ของเราเข้าไหมเอ่ย มีแปด อ่า เข้า ศูนย์แปด นะคะ ได้ ศูนย์แปด บนนะคะ ศูนย์แปด บน ตรงๆนะคะ โอเค ฟันกับรองไม่เข้านะคะ วันนี้เจาะเข้านะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะ สำหรับใครที่ชอบเล่นสาย รู้สาย วิ่งสายเจาะนะคะ ก็ สลับกันไปนะคะ โอเค เราก็จะไปดูผลของวันที่ สิบสาม กันเลยนะคะ ก่อนจะไปนะคะ แอดก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ฮานอยพิเศษรอบ ห้าโมงเย็นนะคะ วันที่ สิบสาม เดือนสี่นะคะ วันที่ สิบสามทับสี่ทับหกสี่ นะคะ ไปดูเลขกันเลย เลขของแอดก็จะมี ห้า เลขนะคะ ได้แก่เลข เจ็ด นะคะ เลข ศูนย์ เลข สาม แล้วก็เลข ห้า เลข เก้า นะคะ วันนี้นะคะ แอดก็จะฟันเลข ศูนย์ นะคะ รองด้วยเลข เลข ห้า นะคะ โอเค เราไปดูเลขเจาะกันนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า แล้วก็สามห้า สามเก้า แล้วก็ห้าเก้านะคะ เลขเจาะก็จะได้ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ เลขนะคะ ก็ไปเล่นบนล่างกลับนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าแทงหนึ่งบาทนะคะ ชอบเลขไหนก็ไปเพิ่มกันได้เลยนะคะ คำนวณตังกันให้ดี <laughs> ต่อไปสามตัวบนนะคะ เจ็ดศูนย์สามค่ะ แล้วก็ สามห้าเก้า เก้าเจ็ดสาม เจ็ดห้าสาม ศูนย์ เจ็ด เก้า สามศูนย์ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ดนะคะ ทั้งหมดก็จะได้สามตัวบนนะคะ แปดเลขนะคะ ก็ไปเล่นกับ หกกลับก็ได้ หรือว่าจะเล่นตรงโต๊ดก็ได้นะคะ สำหรับแนวทางของวันที่ สิบสาม ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แอดก็จะลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย